ลูกค้าโกทึ่งนะผักเนี่ย
เป็นไงอร่อยแล้วลูกอาม่าทำอร่อยไหม
มีน้ำมะนาวด้วยนะ
เดี๋ยวต้องป้าต้องไปซื้อมะนาวกระสอบเนี่ยหมดละ
อืม
อะไรอะ
นี่ มีว่าตั้งใจเรียนหน่อยนะว่า
เรียนเก่งๆลูกตื่นมาจะได้โตมาสบายค่าเรียนก็แพงนะ รู้เปล่า ต้องเรียนเก่งๆตั้งใจเรียนลูก ไม่เข้าใจถามครูให้เรียบร้อย กลับบ้านมาไม่ต้องมานั่งถามคนอื่นทำทำทำกันบ้านเสร็จเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบ ทำไม่เสร็จก็เป็นภาระคนอื่นต้องมานั่งสอนอีก เดี๋ยวป้าต้องลงมือสอนเอาไหม นะไม่เอาด้วย